วันนี้นะคะเรามาเช็คสัญญาณฟิลส์นะคะกับโครงการดีๆรับสมัครดีลเลอร์กับซิมปันสุขนะคะ ที่นี่ลายารีสอร์ทนะคะ กาญจนบุรีค่ะคลื่นแรงสัญญาณดี ดีลเลอร์มั่นใจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะที่นี่นะคะ มาเช็คสัญญาณกับบอสเตเลยค่ะชัดเจนมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีดีลเลอร์ซิมปันสุขทุกท่านนะคะ เดียค่ะ project manager ซิมปันสุขนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่เกาะเสม็ดนะคะ เราจะให้ดูว่าสัญญาณฟิลนะคะ บนโครงข่าย TOT ซิมปันสุขของเรานะคะ ชัดเจนมากๆเลย แรงเร็วชัดเจน วันนี้นะคะ นอกจากสัญญาณเราชัดเจนแล้ว เรายังมีโครงการดีๆ คือซิมปันสุขเปิดรับสมัครดีลเลอร์มาร่วมเป็น partner กับเรา เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านคะ วันนี้เดียพาทุกท่านมาให้มั่นใจว่าสัญญาณซิมปันสุขแรงชัดทั่วไทยจริงๆ แต่ที่สำคัญเรามีวิธี